มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญ
มายาวหมอลำกันดีกว่านะ
ออกมามวนหน้าเว
รอบนี้มายาวหมอลำกันดีกว่านะ
ที
เบิกบานก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้า
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักกะสั่งหัวบ่ใส่ใจ
ไผบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ
ร่าเริงเบิกบานก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ
อยู่ใส่พอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกียงจักเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นปอดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงง
ไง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 งอ
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา
เธอพร้อมบ่ค่ะ
สิพายาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม
ตึมตึมตึม
ตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงก็บ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีแต่บ่สร้างความวุ่นวาย
ผู้สาวยุคใหม่
หัวใจมัก
เต้นตามแดนเซอร์นะคะ
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา
สิพา
ยาวยาวยาวสาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึม
ตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
เต้นกันง่ายงงมากผู้ใดเขามาแล้วนะคะเต้นกันก่อนนะจ๊ะทุกคน
แต่บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุค
สถานีบันเทิงเปิดแล้วนะจ๊ะ
หัวใจมักมวน
Yes โอเค <laughs> สถานีบันเทิงเปิดแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ มหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ ช่องของครูเพอร์รี่เองนะคะ มารับความรู้ดีๆนะจ๊ะ ครูเพอร์รี่มาแบ่งปันความรู้ดีๆวันนี้นะ ใครที่อยากจะสำเร็จนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตค่ะ แต่ไม่อนุญาตตัวเองเลย ให้ตัวเองได้รู้ว่าเอาโลกนี้มันยังมีอะไรที่มันซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยเหรอ โลกนี้มันยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเลย นั่นก็คือพลังงานนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะคะ คุณจะต้องอนุญาตตัวเอง อนุญาตให้เจ้าของเปิดหูเปิดตาเปิดใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีครูมิ้นคิดถึงคิดถึง สวัสดีครูโค้ชโอน่าค่ะ โค้ชโอน่าคนสวยจากมาเลเซีย ขอบคุณค่ะ เมื่อนี้นะคะ ทุกคนจ๋า คิดถึงครูมิ้นจังเลย สบายดีนะคะ มื้อนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณอยากจะสำเร็จในชีวิตของตัวเองเนาะ วันนี้เราจะต้องรู้ว่ามันมีอะไร มันมีความลับอะไรในชีวิตที่มันยังซ่อนอยู่ที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเลย เนาะ และสิ่งที่มันสำคัญโคตรๆเลยนะ หลายๆคนไม่รู้เลยค่ะว่า การที่เราจะเสกสร้างชีวิตได้นั้นนะ ครูเพอรี่นะคะ เป็นคนหนึ่งเลย เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอีสาน เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนที่มาจาก ครอบครัว ยากจนเนาะ เศร้าไห้เศร้าหน้านะทุกคนจ๋าเศร้าไห้เศร้าหน้าเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้านะคะดำไห้ดำหน้านะคะ ดำไห้ดำหน้า หลายๆคนก็ไม่เชื่อว่าจริงเหรอเธอเป็นชาวนาจริงเหรอแต่ถ้าบอกภาษาอีสานก็หลายๆคนก็บ่หูจักว่าเอาหลายๆคนก็บอกว่า ดูสวยนึกว่าเป็นคนใต้นึกว่าเป็นสาวโน่นนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะ แต่บอกได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าเราจะมาจากถิ่นฐานไหนไม่ว่าเรา จะมาจากเกิดจากตระกูลยากจนเกิดจากตระกูลคนร่ำคนรวยหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ วันนี้สิ่งที่มันจะสำคัญที่สุดสิ่งที่มันจะพาคุณไปประสบความชีวิต ประสบความสำเร็จ <laughs> จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน <laughs> คุณวารีเป็นคนตลกนะคะเราก็พูดแบบว่า <laughs> นะกลัวโค้ชโอนาแย่งพูดหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> นะคะ สิ่งที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกคน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากตระกูลยากจนหรือคุณมาจากตระกูลที่แบบว่าเรียนจบสูง เรียนจบสูงแน่นอนจะประสบความสำเร็จแน่นอนบอกได้เลยว่าไม่นะคะไม่ได้เสมอไปทุกคน 100% นะคะทุกคนค่ะมันไม่ได้เสมอไป 100% ว่าคนที่มาจากตระกูลที่ร่ำรวยอยู่แล้วเขาจะประสบความสำเร็จนอกจากว่าโอเคเขารู้การบริหารเงินบริหารเวลาบริหารหลายสิ่งมันจะต้องรู้ควบคู่กันไปมันถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนาะ นะจ๊ะวันนี้ครูพอลลี่มาเฉลยค่ะ ว่าอะไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ <laughs> แทนแทน มันคืออะไรนะ มันก็คืออารมณ์ของเรานั่นเองค่ะทุกคนจ๋า หลายๆคนเถียงว่าอารมณ์เนี่ยเหรออารมณ์ค่ะอารมณ์คือตัวกำหนดอนาคตของเราค่ะทุกคนจ๋าอารมณ์นี่แหละตัวดีเลยอารมณ์นี่แหละที่จะพาคุณไปประสบความสำเร็จและอารมณ์นี่แหละที่จะพาคุณย่ำอยู่กับที่และอารมณ์นี่แหละที่จะพาคุณแบบว่า กี่ปีกี่ชาติก็ยังเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมอะไรก็คืออารมณ์ทั้งนั้นเฝ้าเฝ้าเฝ้า เฝ้าเฝ้าเฝ้าทำแม่ เอายังเอายังเอาแล้วใช่ไหมโอเคจัดการเลยนะ เอาแล้วนะครูพลีเอาแล้วนะเริ่มแล้วนะทุกคน นั่นก็คืออารมณ์นั่นเองนะคะทุกคนจ๋านั่นก็คืออารมณ์ของเรา อารมณ์นี่แหละที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเปล่าและอารมณ์นี่แหละที่มันจะทำให้คุณรวยขึ้นและอารมณ์นี่แหละมันจะทำให้คุณจนลงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรนะครูพอดีถ้าเปิดเพลงแดนก็จะแบบว่า <laughs> คุยไปก็แดนไป เหมือนวัดครูนับตังนะครูพอดีชอบไปดูมากเลยนะคะ นั่นก็คืออารมณ์ของคุณอารมณ์นี่มันสำคัญยังไงคะอารมณ์มันจะทำให้อนาคตของเราเปลี่ยนได้ยังไงคะ ง่ายมากค่ะทุกคนจ๋าถ้าใครที่คุณได้ติดตามแม่ครูสิตาอยู่นะ แม่ครูเขาจะเน้นมากๆว่าแก่นแท้ก็คืออารมณ์ของเรานี่แหละทำไมเขาถึงอยากจะให้เราร่าเริงเบิกบานเนาะอารมณ์คือตัวกำหนดอนาคตของเราอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคุณเป็นคนอารมณ์ดีคุณเป็นคนอารมณ์ร่าเริงเบิกบานสนุกสนาน คุณคิดว่า วันวันหนึ่งอ่ะคุณจะเจอแต่เรื่องแบบไหน และกับอีกคนนึงเป็นคนที่อารมณ์บูดอะไรก็แบบว่าหงุดหงิดหัวเสียไปหมดใครทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจกูหน้าหงิกหน้างออย่างเดียวโน่นนั่นนี่กับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรที่คนที่เขามองภายนอกเขาจะอยากเข้าหากว่ากันถูกต้องไหมคะนั่นก็คือคนที่อารมณ์ดีดังนั้นคือคนที่อารมณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเรียบร้อยแล้ว นะคะ และอารมณ์คือตัวกำหนดอนาคตของเรา ทุกคนเห็นไหมว่าหลายๆคนคือแบบว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆเอาครูพอลี่จะอธิบายแบบว่าครูเป็นคนตลกนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะถ้าสมมุติว่าอารมณ์เหรออารมณ์ที่มันจะทำให้คุณอนาคตดีเผลอๆอารมณ์มันก็จะทำให้คุณเสียอนาคตได้เหมือนกันเนาะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมุติว่าไปงานที่ห้างหมอลำมันบอก <laughs> สมมุติว่าไป แดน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 ใช่ไหม ไปเต้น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 นะห้างหมอลำไปไหนคะ เต้นไปเหยียบตีนผู้อื่นเต้นไปเหยียบเท้าคนอื่น เสร็จแล้วถ้าคุณไม่ขอโทษหรือว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าโอ้โหอารมณ์เสียใส่กัน <laughs> คุณวลียกตัวอย่างให้ฟังแบบเห็นชัดเจนนะว่าอารมณ์มันสามารถที่จะทำให้คุณเสียอนาคตเลยก็ได้เสร็จแล้วคุณโมโหให้เขามากๆเลยเป็นไงคะ กระซัดกันหน้าห้างเป็นหน้าห้างหมอลำเป็นอย่างไรล่ะนั่นแหละ เผลอๆถ้าเจอคนที่อารมณ์ร้ายใส่กันแต่ว่าถ้ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยถ้าต่างคนต่างเป็นคนร่าเริงเบิกบานอยู่แล้วและอารมณ์ดีใส่กันเรื่องต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่แบบว่าเด็กน้อยเบบีมากๆเลยนะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะยกตัวอย่างแบบเบบีให้ฟังเลยนะ นะคะทุกคนอารมณ์ดังนั้นคือเราจงมีอารมณ์บวกเป็นคนที่มีพลังงานสูงเป็นคนที่ร่าเริงเบิกบานเป็นคนที่ให้อภัยคนเป็นนะเป็นคนที่นะคะและพาตัวเองอยู่แต่ในแดนบวกๆพาตัวเองและสั่งจิตตัวเราตลอดเวลาไม่ว่าจะกินเดินนั่งนอนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสั่งจิตตัวคุณเองไปเลยว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนรวยกับเขาจริงๆอ่ะทุกคนเราจะต้องสั่งตัวเราเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเราก็สั่งตัวเราเองทั้งนั้น สั่งจิตให้รวยเนาะ ที่ผ่านมาเราสั่งจิตตัวเองว่าอะไร ทำไมฉันไม่เห็นเก่งเหมือนคนอื่นเลยวะ ทำไมฉันทำไม่ได้วะอันนั้นทำไมฉันถึงโง่จังทำไมฉันไม่ฉลาดหรือว่าที่ผ่านมาเราสั่งตัวเองให้ตัวเองทับถมตัวเองยิ่งทำให้ตัวเองล้มเหลว วันนี้มาสั่งจิตตัวเองใหม่สั่งจิตตัวเองให้ตัวเองเป็นคนรวยสั่งไปเลยว่าอุ๊ยอันนี้ฉันก็ทำได้แหละถ้าคนอื่นทำได้อุ๊ยแต่งรูปเหรอแต่งภาพเหรอถ่ายรูปเหรอ ทำคลิปวิดีโอหรือโอ๊ยมันก็ง่ายนี่นะฉันก็ทำได้เหมือนกันฉันฝึกฝนได้วันนี้สั่งจิตตัวเองทั้งยืนนั่งนอนเดิน หรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เราไปพบเจอนะคะเราสั่งตัวเองไปเลยสั่งจิตในทางที่ดีๆมองเห็นแต่ภาพความเป็นไปได้วันนี้ถ้าวันนี้เรายังอยู่ห้องเช่า เราก็มองเห็นไปเลยว่า เราอยู่ในบ้านเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องเล่นขนาดนั้นค่ะทุกคนจริงๆนะคะอันนี้คือแม่ครูสิตาเขาแบบว่าเขาสอนได้สั่นสะเทือนมากๆนะครูพลีตื่นรู้มากๆนะถ้าเราอยากจะมีบ้านเราอยากจะมีเงินสดๆเราจะต้องเห็นภาพเห็นรูปไปเลยและทุกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครูพลีเอามาจาก The Secret ด้วยเนาะ คือถ้าเรายังคิดว่ามันก็เป็นในอนาคตอะ ถ้าเราคิดว่ามันในอนาคตมันก็จะยังอยู่ในอนาคต ดังนั้นถ้าเราอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วที่สุดเราจะต้องจับมันมาอยู่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกับเราและเราคิดไปเลยว่า ฉันได้มันมาแล้วเรียบร้อยนะคะฉันได้มันมาแล้วเรียบร้อย และต่อมานะคะทุกคนค่ะคือแม่ครูสิตาเนาะถ้าใครนะคะที่คุณอยากจะรู้จริงๆจังๆนะคุณเอาที่แบบเริ่มต้นไปเลยคุณไปดูมหากาพย์21วันนะคะคุณไปดูมหากาพย์21วันเลยตรงนั้นจะเป็นอนุบาลกฎแรงดูดกฎจักรวาลเพราะว่าทุกวันนี้ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธว่าฉันไม่รู้จักฉันคงจะ ถ้าทุกคนยังคลำทางไม่ถูกหรือว่ายังดูไม่ถูกว่าจะเอาอะไรมาก่อนมาหลังเอ๊ะมันยังไงเหรอกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่รู้ทุกวันนี้ค่ะคุณก็ยังใช้มันอยู่ดี กฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาทำงานตลอดเวลาเขาทำงานตลอดเวลาแม้ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะคะ จะทำงานยังไงทำงานที่อารมณ์และความรู้สึกของเราเมื่อไหร่ที่เราโกรธเมื่อไหร่ที่เราโมโหเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ากูจะมีเรื่องกับไอ้นั่นแล้วอะนั่นแหละ แรงสั่นสะเทือนนั่นแหละ เสร็จแล้ววันนั้นถ้าคุณโมโหถ้าตอนเช้าๆคุณอารมณ์ไม่ดีคุณก็จะอารมณ์ไม่ดีทั้งวันคุณก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีทั้งวันนั่นเองนะคะทุกคนและสิ่งที่สำคัญมากๆนะทุกคนค่ะเอาตัวเองอยู่จินตนาการไปเลยแล้วก็คิดไปเลยว่าฉันได้แล้วบ้านฉันได้รถแล้วฉันมีเงินแล้ว จินตนาการว่าเอาเงินไปใช้เจ้าหนี้ถ้าใครที่มีหนี้จินตนาการว่าเอาเงินไปใช้เจ้าหนี้ จินตนาการว่าเงินจะมาจากทางไหนมาทาง SNS หรือมาทางออนไลน์เราขายออนไลน์อยู่แล้วเราจินตนาการไปเลยว่ามีคนออเดอร์สั่งของมาเย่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 นะคะ มีคนออเดอร์สั่งของมานั่นแหละคุณก็จินตนาการไปเลย นะ เคล็ดลับมันง่ายก็คือง่ายๆคือ mark จุดให้จิตเราอะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณมีพลังที่อ่อนใช่ไหมเป็นคนที่แบบว่าจะต้องหาพลังเติมพลังตลอดเวลานะ ทุกคนค่ะถ้าคุณแบบว่าอยู่กับตัวเองเอาแต่เรื่องเศร้าๆมาใส่คุณจะไม่มีพลัง ดังนั้นคุณให้คุณมองให้คุณบอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันโคตรมีพลังที่แบบยิ่งใหญ่มหาศาลฉันเป็นคนที่ ทำอะไรฉันทำได้หมดเลยฉันเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเมื่อคุณบอกกับตัวคุณอย่างนั้นน่ะมันจะง่ายนะคะทุกคนค่ะและสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ทุกครั้งที่คุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณสั่งจิตตัวคุณเองไปเรียบร้อยแล้วและต่อมานะ สิ่งที่นะคะ สิ่งที่มันจะดำเนินไปได้ดีอ่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีสัจจะวาจาด้วยนะคุณจะต้องเป็นคนที่มีสัจจะวาจาในตัวเองมีสัจจะวาจากับผู้อื่นมีสัจจะวาจาบอกว่าวันนี้มีสัจจะวาจาแม้กระทั่งกับตัวเองแม้กระทั่งกับเพื่อนฝูงกับใครก็แล้วแต่ที่เราเคยพูดที่เราเคยสัญญาหรือว่าเราเคยคิดว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทำค่ะทุกคนสัจจะวาจาและอย่างหนึ่งถ้าคุณทำผิดหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณขอโทษคุณขอโทษและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาให้อภัยเราอยู่แล้วค่ะทุกคน ให้คุณคิดว่าจักรวาลเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้ พ่อแม่ยังไงก็ให้อภัยลูกอยู่แล้วถ้าคุณนะคะ ขอโทษออกมาจากหัวใจของคุณจริงๆนะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือสัจจะวาจามันก็โคตรสำคัญมากๆอย่าลืมไปสั่งจิตตัวเราเองและง่ายๆก็คือคุณเป็นคนดีนั่นแหละดำเนินชีวิตอยู่ในความร่าเริงเบิกบานมีความสุขพาตัวเองอยู่ในห้วงแห่งความสุขเพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งค่ะความสุขคือกุญแจไขความสำเร็จค่ะทุกคนค่ะ นะคะง่ายๆสบายๆนะถ้าคุณคิดเยอะหรือว่าถ้าคุณเหนื่อยใจเหนื่อยพลังเหนื่อยอ่อนแรง เราก็สามารถที่จะสร้างพลังให้เราเองได้นะคะโดยการที่คุณจะขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คุณมีคุณขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่คุณมีมันจะทำให้คุณมีพลัง เราอย่าไปมองในสิ่งที่เราขาดถ้าเรามองในสิ่งที่เราขาดมันจะทำให้เรานั้นอ่อนแรงนะคะทุกคน มันจะทำให้เราอ่อนพลังและแบตหมดเราจงมองสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องที่เขาคอยให้กำลังใจเราไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งสิ่งของรถลาบ้านช่องแม้กระทั่งห้องน้ำโต๊ะเตียงเนี่ยเราขอบคุณได้เลยมันจะทำให้เรามีพลังขึ้นมานะคะเรามองสิ่งที่เรามีอยู่และเรามองว่าการดำรงชีวิตของเราอ่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอ๊ะเขาโคตรเข้ามาเพื่อสนับสนุนเราเลยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างคืออำนวยความสะดวกให้เราทั้งหมดเลยอ่ะถ้าเรามองเห็นถึงขั้นนี้ค่ะทุกคนมันจะทำให้เรามีแรงมีพลังและเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียว เรายังมีหลายๆสิ่งที่มันมาประกอบกันเรายังมีหลายๆอย่างที่เขามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนเราเพื่อให้เราไปต่อข้างหน้าน่ะให้คุณคิดแบบนี้ไปเลยแล้วความสำเร็จมันจะง่ายนะคะให้คุณคิดว่าทุกสรรพสิ่งอ่ะมันเข้ามาเพื่อเกื้อกูลสนับสนุนเราทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ คุณดูเหมือนจะรอดดูเหมือนจะรอดหรือไม่รอดกูจะรอดหรือไม่รอดเนาะเดือนนี้ แต่คุณก็ยังรอดมาได้นั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะเขาคอยช่วยเหลือเราอยู่ค่ะทุกคน แต่เรามองไม่เห็นมันเฉยๆนะคะ ดังนั้นคือให้เราคิดเข้าข้างตัวเองแบบนี้ไปเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคอยช่วยเหลือฉันอยู่แล้วนะคะสั่งจิตตัวเองไปเลยอยากจะร่ำรวยขนาดไหนสั่งจิตและรู้สึกให้เหมือนจริงความจริงมาก่อนจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังเสมออยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือให้คุณรู้สึกให้ได้ว่าคุณเป็นคนรวยแล้วเรียบร้อยรู้สึกให้ได้ว่าคุณเป็นคนที่ กูนี่แหละจะเป็นตำนานให้ครอบครัว กูนี่แหละจะเป็นคนที่รวยได้ ไปมองหน้าตัวเองในกระจกนะคะ สั่งตัวเองไปเลยว่าน้ำหน้าอย่างกูนี่แหละกูจะรวยให้ดูนะคะน้ำหน้าอย่างกูนี่แหละจะเป็นคนที่ พาให้ชาติตระกูลพาให้คนในครอบครัวรวย กูเปลี่ยนตัวเองคนเดียวนี่แหละกูจะรวยยกโคตรให้ดูนะคะน้ำหน้าอย่างกูนี่แหละรวยได้แน่นอนนะคะอย่าแต่ไปคิดว่าน้ำหน้าอย่างกูนี่แหละจะทำได้อันนั้นมันก็จะทำให้เราอ่อนแรงไม่มีพลังคนที่มีพลังงานสูงนะคะเขาจะตัดลบได้ไว คนที่พลังงานต่ำก็จะจมอยู่กับความทุกข์ดังนั้นคุณอยากจะเป็นคนที่มีพลังงานสูงและดึงดูดอะไรได้ไวเราจงพาตัวเองให้ร่าเริงเบิกบานอยู่แต่ในความสุขอยู่แต่ในความร่าเริงอยู่แต่ในทุกสรรพสิ่งคือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลฉันหมดเลยคิดเสมอว่าฉันเป็นคนโคตรโชคดีอะ แม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีคนหยิบยื่นมาช่วยเหลือเราเราก็พูดไปเลยว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดีจริงๆมีแต่คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะจ๊ะทุกคนค่ะง่ายๆสบายๆนะน้ำหน้าอย่างกูนี่แหละที่จะเป็นคนนะคะทำให้ครอบครัวของกูรวยขึ้นมาได้บอกตัวเองไปเลยนะคะเอาให้ได้เอาให้แน่เอาให้จริงเป็นคนจริงสักครั้งนะคะเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง เป็นคนจริงเป็นคนที่สำเร็จให้ได้แล้วเราจะไม่เสียชาติเกิดเกิดมาชาติหนึ่งโคตรได้แบ่งปันให้เพื่อนฝูงให้โลกมนุษย์ใบนี้มันโคตรมีคุณค่า เกิดมาชาติหนึ่งคุณจงทำตัวคุณเองให้เป็นคนที่มีคุณค่านะคะ แล้วโลกใบนี้มันจะน่าอยู่และตัวคุณเองจะภูมิใจในตัวคุณเองตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้ภูมิใจในตัวเราเอง เราก็จะไม่มีพลังและเราจะ เกิดมาด้วยความที่ว่า มันไม่คุ้มค่าที่ได้เกิดมาน่ะดังนั้นคือได้ทำในสิ่งที่เรารักได้ทำได้แบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มันโคตรโชคดีมากๆแล้วค่ะที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นคนนะคะทุกคนค่ะเกิดมาแล้วอย่าให้เสียชาติเกิดนะคะสั่งตัวเองไปเลยว่ากูนี่แหละจะเป็นคนรวยคนแรกในตระกูลกูนี่แหละจะเป็นคนกอบกู้ ทำให้ครอบครัวของฉันดีขึ้นนะจ๊ะทุกคนค่ะดังนั้นง่ายๆสบายๆนะสั่งจิตตัวคุณเองไปเลยถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการมองเห็นแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะอย่าไปสนใจกับเรื่องราวลบๆเรื่องราวลบๆตัดให้ไวตัดให้ขาด เอามันออกไปจากชีวิตให้หมดนะคะอะไรที่มันจะเหนี่ยวรั้งเราไม่ให้เราก้าวต่อไปอะไรที่มันจะเหนี่ยวรั้งเราไม่ให้เรานั้น ไปสู่ความสำเร็จได้ไวอะไรที่มันทำให้เราล่าช้าตัดมันทิ้งไปซะนะจ๊ะทุกคนค่ะตัดมันทิ้งไปซะเพราะโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือ โลกนี้มีทุกสรรพสิ่งให้คุณเลือกสรรอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ว่าคุณจะอยากมีชีวิตแบบไหนคุณก็เลือกเอาเลยสั่งจิตตัวเองไปเลยนะคะทุกคนจ๋าง่ายๆสบายๆนะใครเจอครูพอลลี่โชคดีหนักมากวันนี้ไปแล้วค่ะ